สำหรับวัตถุดิบของลูกค้านั้นก็มีมาทุกวันครับ วันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรมาให้เราทำไปดูกันเลยครับ
พี่ทอดกระดูกหมูให้ลูกค้าหน่อยสิ
โอ้โหเป็นกิโลเลยมั้งเนี่ย
ประมาณนั้น
ใส่กระเทียมพริกไทยเนาะ
ใช่ใช่
รสชาติออก
เค็มหน่อย
โอเค ขายอาหารตามสั่งทุกวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ลูกค้าเอาอะไรมาให้ทำก็ต้องทำวันนี้เอากระดูกหมูมาให้เราทำทอดกระเทียมพริกไทย อาจจะใช้เวลาสักนานหน่อยเพราะว่ากว่ากระดูกจะสุกก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงแหละ สำหรับในส่วนของกระดูกนั้นลูกค้าตัดมาให้เราเรียบร้อยเราก็แค่นำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็นำมาหมักครับ ทั้งหมดนี้น้ำหนักน่าจะเกือบ2กิโล หลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยครับเราจะเริ่มหมักกันเลย สูตรนี้ลูกค้าบอกว่าให้เค็มนำผมจะใส่น้ำปลาดี 3-4 ช้อนโต๊ะ 1 2 3 4 ผงปรุงรสหมู2ช้อนโต๊ะ 1 2แล้วก็พริกไทยป่น เพื่อนๆอยากใส่สามเกลือก็ได้นะครับ อย่างละ1ช้อนโต๊ะ เราจะพักไว้สักประมาณ20นาทีก่อนที่จะมาทอดนะครับ หลังจากที่เราหมักมาได้20นาทีครับเปิดไฟตั้งกระทะได้เลยใส่น้ำมันลงไปสัก กะให้ท่วมหมูของเราหน่อยเดียวพอแล้วก็ทอดได้เลย หมูของลูกค้าวันนี้ค่อนข้างเยอะน่าจะเกือบ2กิโลได้ครับต้องค่อยๆทอดใช้เวลานานหน่อย หมูเยอะขนาดนี้อาจจะใช้เวลาสักประมาณ 25-30 นาทีนะครับค่อยๆทอดไม่งั้นเดี๋ยวหมูของเราจะไหม้ข้างนอกข้างในอาจจะไม่สุกได้ หลังจากที่เราทอดมาได้ประมาณ20นาทีหมูของเราก็เริ่มเหลืองขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะทอดต่ออีกสัก5นาทีครับเอาให้เหลืองๆกว่านี้เลย หลังจากที่เราทอดมาได้ครบ30นาทีพอดีพอดีครับหมูของเราเหลืองสวยมากๆโอเคผมจะพอแค่นี้แหละ1นาทีสุดท้ายอย่าลืมเร่งไฟให้แรงแล้วก็ตักขึ้นได้เลย พักให้สะเด็ดน้ำมันสัก2นาทีเดี๋ยวค่อยจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าครับ หลังจากที่เราพักไว้จนสะเด็ดน้ำมันดีแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟให้ลูกค้ากันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะโรยด้วยพริกไทยป่นแล้วก็กระเทียมเจียวหอมๆนะครับก่อนที่จะจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าหมูทอดกระเทียมพริกไทยจานนี้จะถูกใจคุณลูกค้านะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนกันแล้วก็ไม่ลืมขอขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม